ทูทำอะไรครับ
อันนี้เป็นเหรียญอัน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 นี้อ่ะที่เหรียญโลกภาพ
อ๋อจิ้งเหลนลอกคราบนะครับ
ครับ
อ๋อจิ้งเหลน จิ้งเหลนของใครเนี่ย
อันนี้ชิ้นเหรียญโลกภาพครับ
อ๋อเหรอครับ
อันนี้ชิ้นเหรียญครับ
น้องทูจะทำอะไรครับ
เรามาทำความสะอาดจิ้งเหลนกันครับ
โอเค ต้องเปลี่ยนทำยังไง
จริงเหรอ
อ่าจิ้งเหลนไปใส่ในนู้นครับ
ครับ
โอเค
จับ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  ครับ
นู้นไปใส่ในนู้นครับเบาๆนะ
ครับครับ
โอเค
ต้องจับตรงนี้แล้วนะ
โอเคครับเก่งมากครับ
ครับ จิ้งเหลนน่ารักไหมครับ เดี๋ยวเราอ่ะเรามาล้างจิ้งเหลนกันครับ
โอเคครับ อ่ะ เรียบร้อยมาแล้วครับ
คัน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  คันคัน
เบาๆลูก
ชิว ชิวชิว
อ่า โอเค ปิดฝาครับ
ครับครับ อุ้ย ปิดฝาแล้วครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ
ปิดฝาครับ
เอาอันนี้ลงไปก่อนครับ เอามือออกครับ
ครับ ครับ
เราก็จะใช้อาหารเม็ดนะครับ แช่น้ำจนนิ่ม แล้วก็ผสมกัน กับอาหารสุนัข ถ้าสะดวกก็ ผสมผักเข้าไปได้นะครับ
อย่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ นี่จิ้งเหลนแล้วครับ
นะครับ
นี่ครับ พ่อ
ครับ
พ่อจิ้งเหลน พ่อจิ้งเหลนน่ารักไหมครับ
น่ารักครับ น้องทูชอบไหมครับ
จิ้งเหลนอย่าเพิ่งครับ ชอบจิ้งเหลนมากเลยครับนี่จิ้งเหลนแล้วครับ
จิ้งเหลนลอกคราบอีกแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้จิ้งเหลนแล้วครับ
โอเค
อันนี้หามันมีแหลมด้วย
โอเคครับ จิ้งเหลนหางแหลมเนาะ
เอ้า จิ้งเหลนจะไปไหนเนี่ย
ลิ้นยาวไหมครับ
ไปไหนเนี่ย
จิ้งเหลนแลบลิ้นไหม
จะไปไหน
น้องสูแลบลิ้นได้ไหมน้องสูกับจิ้งเหลนใครจะแลบลิ้นกว่ากัน
แหล จะไปไหน มันอยู่ตรงนี้แล้วจะไปไหน
จิ้งเหลนจะไปเที่ยวแล้วโอเค
จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน